5 นิสัยของคน toxic ที่ทำให้สุขภาพจิตคุณพังโดยไม่รู้ตัว ถ้าคุณรู้สึกว่าอยู่ใกล้แล้วเหนื่อย สัญญาณเตือนว่าคุณกำลังเจอคน toxic คุณเคยไหม รู้สึกอึดอัดเหนื่อยใจ หรือหมดพลังทุกครั้งที่อยู่ใกล้ใครบางคนเหมือนเขาดูดพลังชีวิตไปหมดแม้ว่า คุณจะไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน โดยตรงแต่ทุกครั้งที่คุยกันกลับรู้สึกไม่ดีเสมอถ้าคุณเคยเจอแบบนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณกำลังเผชิญหน้ากับคน TOXIC คนที่เต็มไปด้วยพลังลบ และส่งผลเสียต่อสุขภาพจิตของคุณ โดยที่คุณไม่รู้ตัว วันนี้เราจะมาคุยกันถึง 5 นิสัยของคน toxic ที่คุณควรระวังและถ้าเลี่ยงได้ควรอยู่ให้ห่างเพื่อสุขภาพใจที่ดีขึ้น 1. ชอบปล่อยพลังลบให้คนรอบข้าง อยู่ใกล้แล้วรู้สึกอึดอัดเครียดหรือกดดันอยู่ตลอดคนประเภทนี้มักจะมาพร้อมกับพลังลบแบบจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือท่าทางทุกอย่างดูหนักอึ้งไปหมดแทนที่จะรู้สึกสบายใจกลับรู้สึกเหมือนโดนดูดพลัง บางคนชอบบ่นเรื่องแย่ๆตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องครอบครัวหรือแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆก็เอามาขยายให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ฟังไปนานๆไม่ใช่แค่เหนื่อยใจนะแต่ยังทำให้เรารู้สึกหมดกำลังใจไปด้วย ถ้าคุณมีคนแบบนี้อยู่รอบตัวลองสังเกตดูว่าทุกครั้งที่คุยกับเขาคุณรู้สึกยังไง ถ้ารู้สึกแย่กว่าก่อนคุยหรือเหมือนพลังงานในตัวคุณถูกดูดไปหมด นั่นอาจเป็นสัญญาณเตือนว่าคุณควรอยู่ให้ห่าง 2. ชอบพูดแต่เรื่องแย่ๆจับผิดคนอื่นแต่ตัวเองไม่เคยผิด เคยเจอคนที่ชอบพูดถึงแต่เรื่องไม่ดีของคนอื่นไหม ไม่ว่าใครทำอะไรก็ผิดไปหมด ชอบจับผิดหาข้อเสีย และมองคนอื่นต่ำกว่าตัวเองเสมอแต่ถ้าตัวเองทำผิดบ้างกลับหาข้ออ้าง108เพื่อแก้ตัว คนแบบนี้มักจะพูดชมตัวเองเก่งมากว่าตัวเองดีแค่ไหนเก่งแค่ไหน แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่เคยเห็นคุณค่าของคนรอบข้างเลยถ้าใครทำอะไรผิดแม้แต่นิดเดียว ก็พร้อมจะตัดสินและวิจารณ์แบบไม่ให้เหลือที่ยืน อยู่ใกล้คนแบบนี้นานๆอาจทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่าหรือกลายเป็นคนที่ต้องคอยปกป้องตัวเองจากคำพูดของเขาอยู่ตลอดเวลาถ้าคุณเริ่มรู้สึกแบบนี้ให้ลองถอยออกมาแล้วอยู่กับคนที่มองเห็นข้อดีของคุณบ้าง 3. ยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางวิจารณ์เก่งแต่ไม่เคยรับฟัง ฉันถูกเสมอ ฉันรู้ดีที่สุด นี่คือนิสัยของคนที่ยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามเขาต้องเป็นคนถูกเสมอ และถ้าคุณมีความคิดเห็นที่ต่างออกไป บอกเลยว่าเขาจะไม่มีวันฟัง คนแบบนี้มักจะชอบวิจารณ์คนอื่น ชี้ให้เห็นว่าคนนั้นผิดตรงไหน แต่พอถึงเวลาที่ตัวเองโดนวิจารณ์กลับบ้างกลับรับไม่ได้และอาจจะโกรธหรือบ่ายเบี่ยงทันที ถ้าคุณมีเพื่อนแบบนี้ลองถามตัวเองว่าทุกครั้งที่คุยกับเขาคุณมีโอกาสได้แสดงความคิดเห็นจริงๆไหม หรือคุณแค่ต้องฟังเขาพูดฝ่ายเดียว ถ้าใช่นี่อาจเป็นสัญญาณว่าคุณควรเริ่มเว้นระยะห่าง 4. ไม่ให้เกียรติคนอื่นแต่ต้องการให้คนอื่นให้เกียรติตัวเอง คนที่มีความเป็น toxic มักจะไม่รู้จักให้เกียรติคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นการพูดจาดูถูกเหยียดหยาม หรือแม้แต่การทำให้คนอื่นรู้สึกด้อยกว่าแต่ในขณะเดียวกันเขากลับคาดหวังว่าคนอื่น ต้องให้เกียรติเขาต้องเคารพเขาก่อนเสมอ บางครั้งมันมาในรูปแบบของการบงการเช่นควบคุมว่า คุณควรทำอะไรควรพูดอะไร และต้องเป็นไปตามที่เขาต้องการเท่านั้น ถ้าคุณขัดใจหรือไม่ทำตามเขาอาจทำให้คุณรู้สึกผิด หรือทำให้คุณดูเป็นคนไม่ดี ลองคิดดูว่าความสัมพันธ์แบบนี้มันแฟร์กับคุณไหม ถ้าคำตอบคือ ไม่ อาจถึงเวลาที่ต้องออกจากความสัมพันธ์ที่เป็นพิษนี้แล้ว 5. อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย คนบางคนทำให้คุณรู้สึกเหมือนกำลังเล่นโรลเลอร์โคสเตอร์ทางอารมณ์วันนี้เขาอาจดีกับคุณมาก แต่อีกวันอาจทำเหมือนคุณเป็นศัตรูอารมณ์ของเขาขึ้นอยู่กับปัจจัยที่คุณควบคุมไม่ได้และคุณไม่มีทางรู้เลยว่าวันนี้เขาจะมาอารมณ์ไหน อยู่ใกล้คนแบบนี้คุณจะต้องคอยปรับตัวตลอดเวลา ซึ่งมันเหนื่อย และทำให้คุณหมดพลังโดยไม่รู้ตัวถ้าคุณต้องใช้ชีวิต ด้วยความระแวงว่าวันนี้เขาจะมาอารมณ์ดีหรือร้ายอาจถึงเวลาที่คุณต้องเลือกสุขภาพจิตของตัวเองก่อน เจอคน toxic ต้องทำยังไง 1. ถอยออกมาให้ห่าง ถ้าเป็นไปได้อยู่ห่างจากเขาเพราะพลังลบจากคนแบบนี้สามารถทำลายสุขภาพจิตของคุณได้แบบไม่รู้ตัว 2. ปกป้องพลังงานของตัวเอง ถ้าเลี่ยงไม่ได้พยายามตั้งขอบเขต และอย่าให้เขาดึงคุณเข้าสู่วงจรของความเป็นพิษ 3. อยู่กับคนที่เติมพลังบวก หันไปหาคนที่ทำให้คุณรู้สึกดีมีกำลังใจ และมองเห็นคุณค่าในตัวคุณ 4. รักษาสุขภาพจิตของตัวเอง อย่าปล่อยให้ใครมาทำร้ายสุขภาพใจของคุณ เพราะคุณมีค่าเกินกว่าที่จะให้ใครมาทำให้รู้สึกแย่ จำไว้ว่าสุขภาพจิตของคุณสำคัญที่สุด ถ้าใครทำให้คุณหมดพลังบ่อยๆ อาจถึงเวลาที่ต้องออกจากชีวิตเขาแล้ว